สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมบรรยากาศสวยๆนะคะ สวนสวยๆค่ะ เป็นบ้านในสวนทุเรียนนะคะ ขนาดกำลังพอเหมาะเลยค่ะทุกท่าน บรรยากาศดีด้วยนะคะ ภายในสวนทุเรียนแปลงนี้นะคะ เริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตกันได้แล้วค่ะ มาพร้อมกับบรรยากาศริมคลองนะคะ มีน้ำไหลเย็นๆสบายๆนะคะ ตลอดทั้งปีเลย อยู่ติดกับถนนลาดยางค่ะทุกท่าน บนพื้นที่มีต้นทุเรียนประมาณ 40 ต้นนะคะ อายุ 3 ปีถึง 5 ปีค่ะ วางระบบน้ำเรียบร้อยนะคะ พร้อมสำหรับเป็นเจ้าของสวนทุเรียนได้เลยนะคะ นอกจากมีต้นทุเรียนและคลองน้ำแล้วนะคะทุกท่าน บนพื้นที่นะคะยังมีบ้านค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ ขนาดพื้นที่ 367 ตารางวา ราคา 2,500,000 บาทเท่านั้นนะคะ บ้านสวนแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลพงตาเอี่ยม อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยองค่ะ ชมบรรยากาศภายในสวนกันนะคะทุกท่าน ด้านหน้าแปลงติดถนนลาดยางนะคะ เดินทางสะดวกสบายค่ะ มีไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงที่ดินด้วยนะคะ สวนทุเรียนแปลงสวยพื้นที่กำลังพอเหมาะเหมาะแก่การเป็นบ้านสวนเลยทีเดียวค่ะ จะทำเป็นบ้านพักสำหรับวัยเกษียณก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นบ้านสวนนะคะ ก็พร้อมมีรายได้เข้าตลอดค่ะ เพราะว่าต้นทุเรียนในพื้นที่นะคะ ตอนนี้เริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตกันได้แล้วนะคะ ตามนี้เลยนะคะทุกท่าน หรือปรับเปลี่ยนนะคะ ประกอบกิจการ เป็นบ้านสวนริมน้ำก็ได้นะคะ เพิ่มกิจกรรมริมน้ำเข้าไปนะคะทุกท่าน สามารถต่อยอดเป็นธุรกิจกันได้ด้วยนะคะสวนทุเรียนแปลงสวยเลยทีเดียว ราคาเพียงแค่ 2,500,000 บาทเท่านั้น ท่านใดสนใจแปลงนี้นะคะ ติดต่อนัดชมที่ดิน สามารถติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะคะ สะดวกแอดไลน์ไปได้เช่นกันค่ะ และนอกจากนี้นะคะ หากท่านใดต้องการขายบ้านและที่ดิน ทางด้านผู้ขายมีบริการรับฝากขายบ้านและที่ดินทั่วประเทศด้วยนะคะ เงื่อนไขโทรไปคุยรายละเอียดกันโดยตรงได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรในคลิปนี้เช่นกัน สำหรับในวันนี้ JK โนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ